สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆจากใจนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอและเครือข่ายของเราทุกวันเลยนะคะวันนี้มาตามกันต่อค่ะเรื่องราวก็ยังคงเข้มข้นนะคะทั้งๆที่มันผ่านมานาน2ปีแล้วก็ยังมีข้อความมี YouTube มีหลายช่องหรือมีเพจบางเพจนะคะติดตาม แบบตาไม่กระพริบเลยค่ะโดยเฉพาะเพจสำคัญเพจยักษ์ใหญ่ใน Facebook นะคะนั่นคือเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนค่ะนั่นคือแอดมินของเพจนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะท่านคือคุณบุรันค่ะคุณบุรันนี้เขียนเรื่องราวมากมายร้อยเรียงมาให้เราอ่านตั้งแต่ต้นนะคะแต่ยังไม่จบนะคะแต่ว่าข้อความของเธอเปลี่ยนไปตามบริบทของเธอเองของแนวความคิดของเธอล่าสุดเขียนถึงหรือพูดถึงท่านทนายอุทัยปลาทองนะคะในกรณีที่ท่านทนายอุทัยปลาทองอาจจะมีความนิยมชมชอบนะในตัวของจำเลยเป็นส่วนตัวแต่การที่ท่านทนายหรือว่าคุณบุหลันมีการสนทนาพูดถึงกันในช่องของตัวเองในบ้านของตัวเองก็ไม่ผิดค่ะเราก็โต้ตอบในช่องของตัวเองดิฉันก็เหมือนกันก็พูดคุยกับคุณบุหลันในช่องของดิฉันเองนะคะได้พูดคุยวันนี้ก็คือคุยผ่านข้อความคำพูดการสนทนาผ่านจาก ของทนายอุทัยค่ะทนายอุทัยท่านพูดถึงบุหลันน่าสนใจนะคะบางอย่างเนี่ยดิฉันเห็นด้วยกับบุหลันนะคะในการติ ติงสอนแอบสอนแต่ว่าวงเล็บ สอนในแนวจิกด่าค่ะแต่ถ้าเราจะดูเป็นประโยชน์ก็คือการสอนการกระทำในสังคมการดำเนิน อะไรก็แล้วแต่ในสังคมที่มีคนดูเราเยอะๆนะคะต้องทำอย่างไรเพราะว่าอันนี้เราถือว่า ติเพื่อก่อแล้วกันนะคะรับได้ เราก็เลือกรับสิ่งที่ดีแต่การที่มาจิกมาด่าคนโดยไม่มีเหตุผลอย่างใช้คำว่า สาระ เร็วอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผลส่วนตัวที่จะไปเกลียดเขาขนาดนั้นท่านทนายอุทัยแปลกใจว่าทำไมถึงต้องเกลียดขนาดนั้นใช้คำพูดขนาดนั้นเหมือนเกลียดจริงๆคำพูดแบบนี้มันคนต้องเกลียดจากใจนะคะแต่เอาจริงๆถามจากใจว่า ตัวจำเลยจริงๆทำอะไรให้คุณโกรธหรือเกลียดได้ขนาดนั้นหรือโกรธแค่ว่า ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกที่ไม่สามารถ ทำคดีให้ได้ต่อเนื่องจากทำให้ ทนายดำเนินคดีไม่ได้ช่วยทำต่อไม่ได้เท่านั้นเหรอคะ เอาเป็นว่าเราก็รอดูตอนจบแล้วกันเราฟังข้อความที่น่าสนใจจากคุณทนายอุทัยดีกว่าค่ะ
คลิปหนึ่ง แล้วก็คลิปที่แฉของเอาของคุณบุหลันมาเนี่ยผมก็นั่งฟังนะ <coughs> ความที่ผมนี่มียังไงอ่ะมีความคิดดีๆนะเกี่ยวกับป้าคนนี้เนี่ยเขาเรียกป้าอื่นป้าอะไรก็เยอะอยู่หรอก ผมก็เลยฟังก็ตกใจนิดหน่อยนะที่ คุณบุหลันนี่ใช้คำว่าสารเลวก็คือเหตุที่มาสู่คำนี้เนี่ยมันไม่มีเหตุผลที่จะกล่าวคำนั้นเพราะหนึ่งเราไม่ใช่ตัวผู้สูญเสียหรือผู้โดยกระทบโดยตรงถ้าบอกว่าเราเนี่ยกระทบโดยตรงเพราะเหตุเกิดกับน้องชมพู่เราเป็นผู้ชมเราอินเราจึงด่าลักษณะการด่าอย่างนี้เป็นการภาษานักเขียนเนี่ยเขาเรียกว่าจิกหัวด่าเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีเหตุจะไปด่าเขาได้คือสิทธิ์ของเราเนี่ยสิทธิ์ของเราโดยชอบนี่ไม่น่าจะมีสิทธิ์ไป จิกหัวใครมาด่าอย่างนั้น นะก็มีหลายครั้งหลายคำที่เอ่ยเป็นคำด่าแบบนี้แบบที่ไม่สมเหตุสมผล แล้วก็ที่บอกว่า มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะทำตัวให้น่าสงสารเพราะการตายของน้อง คำพูดนี้เหมือนเดียงนิดนึงนะถ้าบอกว่าได้รับความสงสารเพราะการตายของน้องเนี่ยก็จะไม่เถียงนะแม้คำคำนี้เนี่ยเขาจะไม่เลิกเขาแทบจะลืมไปแล้วที่จะใช้คำคำนี้เพราะเดี๋ยวนี้ชัยพลกับป้าแตนนี่ เหมือนกับเดินทางโดยลำแข้งตัวเองไม่ต้องเอาการตายของ ใครมาทำให้เขาเกิดความน่าสงสารหรือเกิดความ รักความนิยมที่จะก้าวไปในเส้นทางธุรกิจส่วน ดังนั้นเนี่ยนะ <coughs> การมาพูดอย่างนี้เหมือนกับช้าไปหน่อย ก็มีคนพูดอยู่หรอกก็คือมาหน้าขาวยังพูดอยู่นะก็ อาจจะถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเป็นอาจารย์ของมาหน้าขาวก็แล้วแต่นะแต่ที่ผมตำหนิทีนี้เอาทนายมีอะไรมา มีสิทธิ์ที่อะไรมาตำหนิเขาหนึ่งคือผมชอบฝ่ายนี้อยู่แล้วนะเมื่อคุณมา ด่าฝ่ายนี้โดยไร้เหตุผลเนี่ย ก็ คือผมนี่ไม่ได้ต่อว่าอะไรคุณหรอกแต่ทวงคำพูดอย่างนี้เนี่ยหนึ่งไม่น่าเกิดนะเพราะว่าไม่มีเหตุผลสมควรที่จะไปจิกหัวชาวบ้านด่าอย่างนี้ส่วนเขาจะเป็นจำเลยนี่จำเลยก็มีเยอะแยะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจำเลยคุณก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็นทีมงานทนายใช่ไหม ยังไม่มีการตัดสินเขาก็มีความผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ยังมีรัฐธรรมนูญกั้นอยู่ว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์นี่ก็ไม่ควรจะมาจิกหัวด่าเขาหรอกแล้วก็เราก็ไม่มีผลกระทบโดยตรงซึ่งจะมา ยังไงล่ะกระทำต่อตัวจำเลยทั้งคู่นะ ส่วนว่านี่คือการทำ YouTube เป็นคอนเทนต์ด่าเพื่อให้มีความสะใจของ FC อะไรต่างนี้ ก็ต้องคิดหน่อยนะว่า ในบางครั้งนี่มันกระทบสิทธิ์คนอื่นนะก็เหมือนเราท่านนี่แหละนะหากว่าอยู่เฉยๆแล้วมีคนมาจิกหัวด่าขั้นตอนต่างๆในการพิสูจน์ว่าเขาผิดหรือไม่ผิดยังอยู่อีกไกลนะอย่าเพิ่งด่ากันได้ไหมนี่ผมขอร้องเลยนะเพราะว่าจะไปว่าผมจะมีความกระทบกระเทือนใจเพราะเป็นคนที่ผมนับถืออยู่ทำตัวไม่ถูกต้องไม่พูดอย่างนั้นครับผมไม่กล้าสอนนะไม่กล้าสอนแต่เป็นการ ตอบ คือบอกแทนจำเลยว่าอย่าเพิ่งด่าผมได้ไหมเพราะว่าให้อะไรมันเสร็จไปก่อนส่วนเหตุผลว่าทนายเลิกทำคดีให้นะมันเป็นความพอใจของทนายนะ เพราะว่าไม่พอใจ อะไรบางอย่างมันก็เป็นเหตุผลของทนายแต่จะบอกว่าการที่เขาเนี่ย เหมือนบอกว่าไม่จริงใจถ้าเลยแต่ไม่จริงใจต่อทนายเพราะ คุณก็อยู่ฝ่ายทนายนั้นอยู่แล้วนะแต่เหตุผลที่มานี่ผมแต่ก่อนผมก็รอฟังอยู่นะเหตุผลทนายที่ ทำไม่ทำนี่ผมก็รอฟังแล้วเคยได้รับฟังจากทนายตั้มอยู่ว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวคือไม่ชอบจำเลยโดยส่วนตัว ก็ <coughs> ตอนนั้นก็พอรับได้แต่วันนี้จะบอกว่า เป็นเหตุผลที่น่าจะไม่เขาทำนี่คือการที่ชัยพลเนี่ยโกหกทนายว่าเป็นคนต้นเรื่องให้นำน้องไปผ่ารอบสองเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นการฟังคำ ข้างเดียวหรือสองข้างหรือเราไม่อยากเชื่อชัยพลก็อาจจะพูดอย่างนี้ถ้าเป็นผมผมก็จะพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรก็คนพาไปคือใครอ่ะก็ชัยพลใช่ไหมมันต่างกันมากไหมจะกับว่าชัยพลเนี่ยคุยกันกับพวกนี้ว่า เอาไปอีกทีเดียว ฉันรับอาสาไป หรือมันจะพูด ไม่ดีแล้วว่าชัยพลนอนอยู่แค่ก็ไปปลุกเอา <laughs> ถ้าเกี่ยวข้องกันจนนั่งดมกลิ่นมาตั้งแต่ มุกดาหารนะมากรุงเทพนี่เวลากี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าคนไม่อยากทำไม่อยากมีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยจะมาไหมแล้วพ่อแม่ทำไมไม่มาเองมันจะยากขนาดไหน ใช่ไหม แล้วญาติเอาญาติก็ไอ้หน้าขาวก็ญาติตัวคนอื่นก็ญาติตัวทำไมต้องไปเอาญาติซึ่งไม่ใช่สายเลือดมาล่ะ แต่ไปยอมแค่ว่า เขาพูดว่าเขาเป็นคนต้นเรื่องคิดซึ่งเราก็ไม่รู้ไม่ได้นั่งกับเขาอ่ะเขาอาจจะพูดจริงๆก็ได้แต่ไม่มีพยานหลักฐานก็บอกว่าตำรวจภัยได้ทำก็แล้วแต่จะไปบอกว่านี่คือคำโกหกมากมายจนนำไปสู่การถอนทนายเนี่ย มันไม่สำคัญต่อคดีขนาดนั้นนะไอ้นี่เป็นแค่พิรุธ ถ้าผมเป็นทนายผมไม่เอาอย่างนี้มาพูดหรอกก็ไม่ซื่อตรงไม่นี่เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ติดคุกกับจำเลย นะมึงอยากโกหกกูก็โกหกไปขึ้นศาลไปเขาก็หากันเองได้เห็นเองเรามีหน้าที่แค่แก้เมื่อโกหกก็แก้ไม่ได้แค่นั้นเองนะติดคุกใครครับจำเลย มันไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วนะจะว่าเสียชื่อเสียงใครเป็นทนายก็เคยว่าความแพ้หมดนะอย่าคิดว่า ใครจะว่าความไม่แพ้เลยไม่มีจะมาโม้ใครก็เหมือนกัน ทุกคนแพ้หมด จะมากจะน้อยแค่นั้นจะถามว่าแพ้ก็น้อยกว่าชนะอยู่นะเพราะว่าเราก็ได้เลือกคดีนั่นเอง <laughs> มันก็ได้น้อยแพ้น้อยกว่าอยู่
หากชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ